พอดีได้มีโอกาสกลับมาหยิบหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเคยอ่านไปนานแล้ว เป็นหนังสือเรื่องไอน์สไตน์ถาม พระพุทธเจ้าตอบ ในนั้นก็จะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบางคนที่สงสัยว่าทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์ที่คิดมา นั้นจริงๆแล้วมันมีความหมายยังไงกันบ้าง ก็พยายามที่จะไปถามไอน์สไตน์ ว่า ขอให้อธิบายอย่างสั้นให้ทีว่าไอ้ทฤษฎีเนี้ยจริงๆแล้วในความหมายที่ซับซ้อนนั้นน่ะมันหมายความว่ายังไง ไอน์สไตน์เขาก็คิดและเขาก็คงจะคิดในใจว่าโอ้โหอันนี้เรา ทำการค้นคว้ามากว่า15ปีก็ต้องมาอธิบายฉะนั้นเขาจึงอธิบายอย่างนี้ คุณ ลองเอามือเนี่ยไปอังอยู่บนไฟร้อนๆสัก1นาที คุณจะมีความรู้สึกว่ามันจะนานเหมือนกับ1ชั่วโมง แต่ใน ระหว่างเดียวกัน คุณลองไปอยู่กับสาวสวยๆสัก1ชั่วโมง คุณจะมีความรู้สึกกลับกันว่ามันเป็นเวลาผ่านไปเหมือนกับแค่1นาที ไอน์สไตน์ได้อธิบายกับ บุคคลที่สงสัยในเรื่องของ ทฤษฎีสัมพันธภาพของเขาแบบนี้อย่างนั้นพวกเราก็คงต้องลองไปคิดกันดูต่อว่าเหตุผล ที่เขาให้มานั้นมันยังไงนะ แล้วมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับหนังสือก็จะมาเล่าให้กันฟังต่อ